รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมกลับมาพบกับรายการรักกระบี่และปันปันเปรมปันโพประเสริฐค่ะ
ผมตั้นตรีชาติครับ
เป็นไงบ้างตั้นหลังจากที่ได้สัมผัสกับจังหวัดนี้แบบเต็มๆละ
แน่นอนครับพี่ปันถ้าพูดถึงจังหวัดนี้ผมยังยืนยันตามสโลแกนเดิมครับว่า
ครับ
กระบี่เนี่ยเมืองน่าอยู่ผู้คนน่ารักครับหากคุณผู้ชมที่มาที่นี่นะครับจะเข้าใจคำคำนี้แน่นอน
ใช่แล้วแล้วก็วันนี้นะคะปันจะพาคุณผู้ชมนะคะไปท่องเที่ยวแบบเชิงวัฒนธรรมค่ะถ้าพูดถึงวัฒนธรรมนะตั้นนักท่องเที่ยวเนี่ยจะจำวัฒนธรรมของไทยได้ดีมากเลยถ้าเป็นภาคเหนือจะนึกถึงอะไร
ถ้าภาคเหนือเนี่ยผมต้องนึกถึงอย่างแรกเลยก็คือการฟ้อนครับพี่ปัน
ใช่นะคะเนิบๆช้าๆนิ่มๆอะไรอย่างนี้แล้วถ้าเป็นภาคอีสานล่ะครับ
โอ้โหหนีไม่พ้นแน่นอนครับพี่เต้นกันฝุ่นตลบนั่นก็คือหมอลำ
ไปหน้างานมาแล้ว
โอ้โหปูเสือเต้นกันกระจายครับพี่
<laughs> ใช่และถ้าพูดถึงภาคใต้นะคะปันก็จะพูดได้เต็มปากเลยค่ะว่าจะต้องเป็นมโนราและวันนี้เนี่ยปันจะพาคุณผู้ชมนะคะไปชมมโนราพื้นบ้านที่มาผสมผสานกับการแสดงยุคใหม่ตั้นนะคะพร้อมที่จะดูกันหรือยัง
พร้อมแล้วครับพี่ผมนี่อยากดูมากๆเลย
ใจเย็นๆตั้นก่อนที่จะไปชมชุดมโนราตั้นรู้หรือเปล่าว่าจังหวัดกระบี่เนี่ยเขามีการเสริมสร้างการท่องเที่ยวภาคกลางคืนด้วยนะ
แล้วก็ยังส่งเสริมทางด้านวัฒนธรรมอีกด้วยนะครับพี่
ใช่แล้ว
น่าสนใจมากๆเลยครับ
เอาล่ะตอนนี้ถ้าเราพร้อมแล้วเราไปกันเลยดีกว่าเนาะ
ครับ การท่องเที่ยวในจังหวัดกระบี่เนี่ยถือว่าเป็นสถานที่ท่องเที่ยวกลางวันซะส่วนใหญ่นะครับพี่ปัน
ใช่
และถ้าในตอนกลางคืนนักท่องเที่ยวเขาจะไปเที่ยวที่ไหนกันล่ะครับ
ก็นี่แหละที่พี่บอกตั้นจะพามาดูมโนราเรืองแสงที่ปาก้าค่ะนะคะแล้วก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวกลางคืนที่กำลังโด่งดังในจังหวัดกระบี่เลยค่ะ
อ๋อที่ปาก้านี่เองคือผมเนี่ยเห็นป้ายโฆษณาทั่วจังหวัดเลยครับพี่ปันไม่ว่าจะไปที่ไหนเนี่ยเห็นป้ายโฆษณาตลอดเลย
ใช่ งั้นเราอย่ารอช้ากันเลยค่ะเข้าไปชมด้านในกันไปกันค่ะคุณผู้ชมคะ
ไปครับ
ครับ สวัสดีครับผมจตุพลสิทธิชัยนะครับเป็นกรรมการผู้จัดการปาก้าโชว์พาร์คจังหวัดกระบี่ครับ
ครับ สวัสดีครับ ผม สุพจน์จูกลิ่นนะครับ ครูเอ็มเป็นครูสอนการแสดงของโรงละครปากกาโชว์พาร์คครับ
ก็จริงๆต้องเท้าความว่าท่านผู้ว่าหนุ่มนะครับพี่หนุ่มของเราเนี่ยได้ วางนโยบายของกระบี่ไว้ว่าในแง่ของภาคกลางคืนเนี่ยจะต้องเป็น Starry Night ซึ่ง Starry Night เองเนี่ยทางพี่หนุ่มเองหรือท่านผู้ว่าราชการจังหวัดกระบี่เนี่ยท่านต้องการให้เป็นความบันเทิงที่ตอบโจทย์ในแง่ของศิลปะตอบโจทย์เรื่องธรรมชาติและความเป็น World Class เพราะฉะนั้นปาก้าโชว์พาร์คนะครับก็สร้างโปรเจกต์นี้ขึ้นมาจาก3ข้อนี้เลยคือ 1 ในแง่ของศิลปะก็จะพบว่าในการแสดงของเราเนี่ยนำเรื่องของมโนรานะครับซึ่งนำมโนราเนี่ยมาแสดงในความเป็นศิลปะภาคใต้เพื่อมาสร้างเป็นจุดดึงดูดในแง่ของภาคกลางคืนและในแง่ของความเป็นธรรมชาติเองนะครับก็จะเห็นว่าในแง่ของพื้นที่ปาก้าโชว์พาร์คเนี่ยเราเป็นโรงละคร 360 องศาซึ่งตั้งอยู่ในทำเลที่มีภูเขาโอบล้อมซึ่งถือว่าเป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่ของจังหวัดกระบี่แล้วอันที่ 3 คือในเรื่องของความเป็น World Class นะครับก็จะเห็นว่าในแง่ของเทคนิคพิเศษต่างๆของโชว์ของปาก้าโชว์พาร์คหรือโชว์มโนราทะลุมิติมีการใช้เทคนิคแสงสีเสียงเนี่ยเรียกว่าระดับโลกเรียกว่าแสงสีที่เห็นทั้งหมดในโรงละครเราเนี่ยเป็นอันดับต้นๆของประเทศไทยเพราะฉะนั้น 3 สิ่งนี้แหละครับคือสิ่งที่ตอบโจทย์ในคำว่าเป็น Starry Night นะครับและปาก้าโชว์พาร์คก็เป็นแห่งแรกของจังหวัดกระบี่ครับผม ครับ ก็จริงต้องบอกว่าก่อนมาทำตัวปาก้าโชว์พาร์คนะครับเรามี base มาจากบริษัทอีเวนต์นะครับบริษัท Pixel One Event นะครับซึ่งอยู่ในวงการเนี่ยมา 12 ปี และเราก็ทำงานล่าสุดเนี่ยเป็นงาน Lighting Festival ที่ราชประสงค์ทำมา 2 ปี ซึ่งประสบความสำเร็จอย่างสูงมาก เพราะนั้นเราเลยติดใจในแง่เรื่องของเทคนิคเรื่อง Lighting นะครับก็เลยเป็นที่มาว่าเราขนทีมงานทั้งหมดที่เชี่ยวชาญเกี่ยวกับเรื่อง Lighting ทั้งหมดออกแบบเวทีกราฟิกเรื่องของ Lighting ต่างๆนะครับก็จะพบว่าเรียกว่าเราขนทีมงานมือหนึ่งของประเทศในเรื่องของ Lighting มาอยู่ที่จังหวัดกระบี่เลยครับ
ครับเรื่องของการฝึกซ้อมเนี่ยนะครับจริงๆแล้ว intention ของโรงละครเราหรือว่าความตั้งใจของเราเนี่ยครับตั้งใจที่จะกระจายรายได้ให้ผู้คนท้องถิ่น หรือว่าน้องๆท้องถิ่นอยู่แล้วนะครับฉะนั้นเนี่ยการที่เราเฟ้นหานักแสดงที่เป็นคนท้องถิ่นเนี่ยแน่นอนมันเป็นเรื่องยากอยู่แล้วที่เราจะไม่สามารถเจอมืออาชีพได้ หรือว่าไม่สามารถที่จะเจอช้างเผือกในกลางป่าได้ง่ายๆนะฮะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่เราต้องมาเริ่มนับศูนย์ใหม่ จากคนหลาย ๆ คน บางคนเนี่ยมีพื้นฐานมาแล้วก็จริง บางคนไม่มีอะไรเลยเดินมาตัวเปล่าๆ แต่พอเรามาอยู่รวมกันเนี่ยทุกคนมันต้องมีศักยภาพที่เท่าเทียมกันในสถานที่แห่งนี้ ซึ่งภาพที่มันจะเกิดบนเวทีเนี่ยมันต้องเป็นภาพที่ทุกคนมี skill หรือว่าทักษะที่เท่าเทียมกัน ฉะนั้นเนี่ยนะฮะ มันค่อนข้างเป็นเรื่องยากมาก ๆ ในเรื่องของการฝึกซ้อม แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยที่ทุกอย่างมันผ่านไปได้ด้วยดีอะครับ ผมถือ คติแล้วก็ยึดมั่นอยู่คำเดียวเลยก็คือ ความตั้งใจความแน่วแน่ของเด็กๆ ที่เขาแสดงให้ผมเห็นตลอดเวลาในฐานะของครูผู้ฝึกสอนนะฮะ จริงๆแล้วลึกๆของนักแสดงที่มีความตั้งใจในการทำการแสดงชุดนี้ หรือว่ามีความตั้งใจในการฝึกซ้อมการแสดงชุดนี้นะฮะเอ็มว่ามันมาจาก keyword คำเดียวเลยคือคำว่ามโนรา ซึ่งคำว่ามโนราเนี่ยมันเป็นอะไรที่ดึงดูด มันเป็นจิตวิญญาณจิตวิญญาณหนึ่งที่ดึงดูดทุกคนเข้ามาหากัน มันทุกอย่างเอ็มคิดว่ามันไม่มีการบังเอิญนะฮะมันต้องถูกทำมาจัดสรรขึ้นมาเพื่อให้ทุกคนมาเจอกันด้วยคำคำหนึ่งหรือว่าด้วยบางสิ่งบางอย่างที่ทุกคนมันตั้งใจจะทำด้วยกันจริง ๆ
จริงๆสิ่งที่เราดีใจมากนะครับว่าเราตีโจทย์มโนราออกมาในแบบที่สามารถสื่อสารได้ทุกคนทุกรูปแบบไม่ใช่แค่คนไทยเท่านั้นหรือแค่เอเชียเพราะจริงๆในกระบี่เองเนี่ยเรามีกลุ่มของยุโรปค่อนข้างเยอะมากสิ่งหนึ่งที่เราประทับใจเลยคือว่า ลูกค้าที่มาจากโซนยุโรปเองอังกฤษเองนะครับมาจากลอนดอนเนี่ยก็มาดูโชว์เราแล้วเขาบอกว่าสิ่งหนึ่งเลยที่เขาประทับใจมากคือเขาถามว่า you รู้จักโชว์ The Lion King ไหมเขาบอกเขาไปดูโชว์ Lion King มาเนี่ยเรามาดูโชว์ของมโนราทุกมิติแล้วเนี่ยเขารู้สึกประทับใจแล้วรู้สึกว่าเราสามารถนำเสนอได้ไม่แพ้ Lion King ก็สำหรับเรา Lion King คือ World Class นะครับแล้วก็สำหรับพวกเราเองก็เรียกว่าเป็น local ที่มีความตั้งใจจะนำเสนอผลงานความเป็นไทยเนี่ยสู่ global ก็ถือว่าตอบโจทย์ของเราในแง่ของเขาเรียกมาตรฐานที่เราอยากจะส่งมอบว่านี่คือของขวัญชิ้นสำคัญของเมืองกระบี่นะครับผม จริงๆปาก้าโชว์พาร์คนะครับเราอยู่บนพื้นที่ 25 ไร่นะครับซึ่งนี่คือเฟสหนึ่งก็คือเป็นในส่วนของโรงละครอยู่ที่ 5 ไร่ ในเฟสถัดไปจริงๆ สิ่งที่พวกเราตั้งใจเลยคือว่าเราต้องการเป็นตัวจุดประกายนะครับว่าจังหวัดกระบี่เป็นจังหวัดที่มีศักยภาพ เพราะนั้นเราคือนักลงทุนกลุ่มแรกที่มาที่นี่ เพราะนั้นสิ่งที่เราได้เปิดมาแล้ว 6 เดือน เป็นตัวชี้ให้เห็นว่ากระบี่มีความพร้อมที่ไม่ใช่แค่ธรรมชาติเท่านั้น แต่ในเรื่องของศิลปะในเรื่องของวัฒนธรรม ก็สามารถที่จะดึงดูดนักท่องเที่ยวได้ เพราะนั้นอีก 20 ไร่นะครับเราเชิญชวนนะครับสำหรับนักธุรกิจทั่วประเทศเลยที่คุณสนใจอยากมาลงทุน อยากจะมาสร้างงานสร้างรายได้ให้กับจังหวัดกระบี่ พื้นที่ด้านหลัง 20 ไร่เราสามารถที่จะเปิดทำในแง่ของ souvenir ศูนย์การประชุม โรงแรม ร้านอาหารต่างๆ ซึ่งถือว่าทางพวกเราเองเปิดรับทุกๆท่านครับที่จะเข้ามาร่วมกันสร้างสรรค์สิ่งดีๆให้กับจังหวัดของเราให้กับประเทศของเราครับ ก็ในฐานะ สำหรับผมเป็น ฝากในฐานะเป็นผู้ประกอบการ รายใหม่นะครับ เราเห็นอันนึงคือว่าจริงประเทศไทยเราเนี่ย ไม่จำเป็นต้องรอใครนะครับ เราเป็นกลุ่มหนึ่งที่เราคิดว่าเรามีความสามารถมี skill ในแง่ของเรื่องของการทำอีเวนต์เรื่องของธุรกิจบันเทิง เราเห็นว่าสิ่งนี้เราสามารถเริ่มต้นได้ที่จะช่วยประเทศของเรา เพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งที่เรามาที่นี่เลยคือว่าเรานำความสามารถทั้งหมดที่เรามีมาสร้างสรรค์ผลงาน และนำเรื่องของศิลปะ วัฒนธรรม ธรรมชาติที่บรรพบุรุษให้มาเนี่ยมาสร้างไงทำให้เกิดความน่าสนใจมากขึ้น เพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมฝากเลยคือฝากสำหรับคนไทยครับว่าอย่ารอใครครับ เราสามารถช่วยประเทศไทยเราได้ แล้วก็ในส่วนของภาครัฐเองก็ตามเช่นเดียวกันครับ ผมคิดว่าการจับมือร่วมกันสนับสนุนให้ภาคเอกชนสามารถเติบโตได้ก็เป็นสิ่งสำคัญมากๆ และสุดท้ายสำหรับนักท่องเที่ยวเลยครับ สิ่งที่มาเที่ยวที่นี่เราไม่ได้อยากให้มาช่วยครับ แต่เราอยากให้มาชื่นชมว่าคนไทยไม่แพ้ใคร และนักแสดงทั้งหมด คนทำงานทั้งหมดกว่า100ชีวิต เป็นคนท้องถิ่น ซึ่งเกิดจากการที่เราทำธุรกิจที่นี่ไปสู่พวกเขา ก็ฝากทุกท่านครับว่าพวกเราเป็นจุดเริ่มต้นและก็รอทุกท่านที่จะมาร่วมกัน ขอบคุณครับ
ครับในส่วนของผู้ฝึกสอนนะครับเอ็มก็อยากจะฝากไว้ว่า การที่คุณคิดจะมาดูโชว์ที่โรงละครปาก้าโชว์ปาร์คเนี่ยนะครับคุณจะไม่ได้เห็น นักเต้นหรือว่าแดนเซอร์ที่เป็นมืออาชีพแน่นอนทางด้านศักยภาพนะฮะแต่ว่า คุณจะเข้ามาแล้วคุณจะเห็นหัวใจที่มันมีศักยภาพ มาจะเข้ามาแล้วคุณจะเห็นในสิ่งที่พวกเขารักแล้วก็สิ่งที่แบบวัฒนธรรมสร้างให้เขาเติบโตขึ้นมาจริงๆครับ
สวัสดีคร
สวัสดีครับ
ับ
ผมนายธนพลกล้องหนุ่ย
ดิฉันนางสาวจารุมาศไทยนุกูลค่ะ
ผมนายการุรัตน์ลูกเหลี่ยมครับ
ดิฉันนางสาวจุฑามาศเพชรแท้ค่ะ
ก่อนอื่นต้องบอกเลยนะครับว่าชุดที่ผมใส่อยู่นี้เป็นชุดเครื่องของโนรา ซึ่งโนราเป็นศิลปะการแสดงพื้นบ้านของภาคใต้ และที่ผมได้ใส่ชุดอยู่ทุกวันนี้ เชื่อแน่นอนอยู่นะครับว่าศิลปินทุกแขนงทุก สายก็ต้องมีครู และผมก็มีครูเหมือนกัน ครูที่สอนรำผมก็คือครูธรรมนิตนิคมรัตน์หรือที่เรียกว่าครูธรรมนั่นเองครับ และก็เมื่อมาอยู่จุดนี้ใช่ไหมครับ แน่นอนอยู่แล้วครับ ความยากก็ต้องเปลี่ยนไป เพราะที่นี่มันเป็นการแสดงร่วมสมัยระหว่างศิลปะการแสดงโนราภาคใต้กับศิลปะทางตะวันตก
ก็ถาม
ซึ่งผมก็ไม่ได้เรียนจบทางด้านศิลปะทางตะวันตก แล้วก็มันจะมีบัลเล่ต์ยิมนาสติกแจ๊ส contemporary dance ซึ่งผมก็ไม่ได้แบบเรียนทางด้านนี้มา ผมต้องมา อาศัยทักษะฝึกจากเพื่อนๆ จากครูฝึกที่นี่จนเป็นทุกวันนี้ครับ
ค่ะสำหรับตัวฝนนะคะ การที่เอามโนรามาประยุกต์ในแบบใหม่นะคะสำหรับตัวฝนเองฝนได้ผ่านการรำโนราเรียนโนรามาโดยตรงค่ะ แล้วก็ การที่ เอาโนรามาประยุกต์เนี่ยก็ถือว่าเป็นความยากสำหรับฝนนะคะ ที่ไม่มีพื้นฐานอื่นๆเลย เช่นการบัลเล่การเรียนบัลเล่นะคะ การเรียนบัลเล่ก็จะมีการยืดเส้นยืดสายการพ้อยเท้าใช้เทคนิคต่างๆ ที่เกิดความยากมากขึ้นค่ะ ก็เลยก็ต้องใช้การฝึกฝนมากขึ้นค่ะ
ก็สำหรับมโนราที่นำมาประยุกต์ใหม่นะครับสำหรับนุชมันก็จะมีทั้งยากและง่าย สำหรับคำว่าง่ายเนี่ยก็จะมีคือแบบว่าเราเป็นคนใต้อะเราก็รำเป็นอยู่แล้ว แล้วก็สำหรับคำว่ายากเนี่ยมันก็จะต้องมีเพลงเข้ามามีแสงสีเสียงมีเทคนิคหลายอย่างที่เราจะต้องเล่นให้กับ คือท่านี้ต้องเล่นให้ตรงกับเพลงนี้เล่นให้ตรงกับไฟนี้ที่เขา mark ให้เรามานะครับ
ถ้าถามว่าในช่วงการจะมาอยู่ตรงนี้ได้มันต้องผ่านอะไรมาเยอะแยะมากมายเลยไม่ว่าจะเป็นการ ฝึกซ้อมที่ผมไม่ถนัดมากเลยก็คือการ stretching คือการ จับฉีกขาให้เป็น180องศาซึ่งผมก็ไม่ได้ตัวอ่อนขนาดนั้นก็เลย ก็แบบว่า มันเจ็บปวดมากกับการฉีกขานี้แบบทั้งบวมทั้งช้ำและทั้งน้ำตาคลอ
สำหรับนุชนะครับในช่วงที่ท้อเนี่ยก็จะเป็นช่วงแรกๆเลยที่เข้ามานะครับเพราะว่าเราไม่มีพื้นฐานการ เรียนบัลเล่ต์อย่างที่บอกในตอนแรกนะครับก็การ stretching อะไรก็ไม่มีพื้นฐานอะไรเลยก็เป็นแค่นักกีฬาที่เล่นกีฬาและซ้อมไปวันๆนะครับแล้วก็ พอท้อเนี่ยก็มีครูนะครับก็ครูเอ็มนะครับก็มาพูดว่า แค่นี้นุชทำไม่ได้เหรอแค่นี้ทำไม่ได้เหรออะไรแบบนี้แล้วแบบ แล้วนุชเป็นคนที่ไม่ชอบให้ใครมาดูถูกตัวเองนะครับก็จะมาแบบ เอาวะคนอื่นทำได้เราก็ต้องทำได้ครับผมเพราะว่าตอนนี้นุชก็ยังเรียนอยู่ก็อยากทำงานเพื่อเลี้ยงตัวเองแล้วก็ไม่อยาก อะไรหลายๆอย่างกับครอบครัวครับก็อยาก ยืนด้วยขาตัวเองสักทีก็กลับมาทำงานแล้วก็ทำมาจนถึงทุกวันนี้ครับ
การแสดงด้านนี้คือการแสดงโนรา การแสดงด้านนี้เป็นเหมือนเกือบทั้งชีวิตของผมแล้วว่าเขาคือผมเป็นคนชอบการแสดงมากตั้งแต่เด็กๆมาแล้ว แล้วก็ได้เรียนศิลปะการแสดงที่มหาวิทยาลัยทักษิณสงขลาจนจบแล้วก็ได้มาทำงานทางด้านนี้นี่คือหัวใจ ของเราเนาะที่คำว่าโนราเนี่ยคือหัวใจของเราจริงๆครับ
ครับสำหรับนุชนะครับนุชไม่ได้มีปู่ย่าตายายที่เคยรำโนรามาไม่เคยมีปู่ย่าตายายที่แบบ มีสืบทอดกันมาแบบนี้นะครับแต่ว่า นุชก็แสดงมาตั้งแต่เด็กๆนะครับก็จะมีการแข่งขันเต้น To be number one แข่งโน่นแข่งนี่ที่เกี่ยวกับเต้นหรือแสดงมาก็ตั้งแต่เด็กๆเลยแล้วก็ มันเป็นช่วงที่ตอนนั้นไม่ได้ซ้อมกีฬาพอดีแล้วก็มีคนติดต่อไปว่ามาทำงานเถอะนะมันเป็นการแสดงแล้วก็เรารักอยู่แล้วอะเรารักมากถามว่ารักงานนี้ไหมรักมากเลยอยากแสดงมากแบบพอขึ้นเวทีแล้วแบบ มันใช่อ่ะพอขึ้นเวทีแล้วตัวเราคือใช่จริงๆนี่แหละคือตัวเราคือแบบรักในการแสดงจริงๆครับ
สำหรับจ้านะคะ มโนราคือเราก็เห็นมาตั้งแต่เด็กๆอะค่ะมันคือเราดูมาตั้งแต่เด็กๆอะค่ะแต่เราก็ไม่มีโอกาสที่จะ ได้มารำหรือแสดงอะไรแบบนี้อะค่ะก็เลยแบบมันก็เป็นสิ่งที่เราแบบรักอยู่แล้วอะค่ะมันก็ไม่มีคำพูดอะไรที่มากกว่านี้อะค่ะ
สถาผลตอบแทนใช่ไหมครับ บอกเลยครับว่าคุ้มมาก ไม่ว่าจะเป็นเรื่องสวัสดิการของทางโครงการที่มอบให้กับนักแสดงหรือว่าพนักงานทุกคน แล้วก็สองผมเป็นคนจังหวัดกระบี่บ้านอยู่ใกล้กระบี่เมื่อได้กลับไปเจอหน้าคนที่เรารักครอบครัวของเราอะไม่ต้องแบบไปทำงานต่างถิ่นต่างบ้านต่างจังหวัดที่มันไกลกลับบ้านทีก็ลำบากและอีกอย่างหนึ่งอะ สิ่งตอบแทนมากที่สุดคือ การได้รำอยู่บนเวทีแล้วได้มองเห็นแขกผู้ชมที่ปรบมือให้กับนักแสดงอะครับ นั่นแหละครับคือสิ่งกำลังใจแล้วก็สิ่งตอบแทนสำหรับผม
ค่ะ ถามว่าผลตอบแทนคุ้มค่าไหมกับการที่มาทำตรงจุดนี้นะคะสำหรับผลคุ้มค่ามากค่ะเมื่อแลกกับ งานที่เรารักค่ะ
จากกันก็ได้
ค่ะด้วยจิตวิญญาณนะคะความรักของนักแสดงทุกๆคนในสถานที่แห่งนี้นะคะ มีความ มุ่งมั่นตั้งใจนะคะจากคนที่เริ่มศูนย์เลยนะคะจากคนที่ไม่มีพื้นฐานอะไรเลยมีความมุ่งมั่นที่จะทำในสิ่งที่ตัวเองรักแล้วก็อยากจะสื่อสารต่อท่านผู้ชมนะคะทั่วโลกนะคะว่าเวทีแห่งนี้มีความ ตระการตาสำหรับโชว์มโนราอย่างแท้จริงค่ะ
ก็นะครับ ใครรักมโนรา ใครยังไม่เคยดูมโนรา มาดูที่ปาก้าโชว์ปาร์คนะครับ เพราะมันไม่เหมือนใครที่ใดในโลกแน่นอน เวทีของเรา 360 องศา มีกายกรรมโหนผ้า aerial silk มีฉาก black light ที่ชุดมโนราถือชุดของกินารีเนี่ยเรืองแสงขึ้นมา รับรองคุณไม่เคยเห็นที่ไหนแน่นอนครับ
ใครที่ผ่านไปผ่านมานะคะ ก็แวะเข้ามาชมที่ปาก้าได้นะคะ
ทุกสิ่งอย่างอยู่บนเวทีเนี่ยครับ มันเป็นการถ่ายทอดมาจากข้างในของนักแสดงออกสู่สายตาผู้ชม อยากให้ พี่น้องชาวภาคใต้บ้านเราเอง หรือภาคกลาง ภาคเหนือภาคอีสานรวมไปถึงต่างประเทศ อยากให้ติดตามปาก้าโชว์ปาร์คของเราครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
โอ้โห ปาก้าโชว์เนี่ยแสงสีเสียงยิ่งใหญ่มากเลยนะครับพี่ปัน
นั่นสิ ครบทั้งแสง สี แล้วก็การแสดงเลยตั้น
แล้วอย่างนี้เขาจะมีความเสี่ยงไหมครับ ถ้าเกิดใช้กระแสไฟฟ้าเยอะๆแบบนี้
ไม่หรอกตั้น บริเวณนี้อยู่ใกล้กับหม้อแปลงขนาดใหญ่ แล้วก็ใกล้กับสถานที่เลย มีระบบไฟสำรองด้วยนะ
แล้วถ้าในพื้นที่ของจังหวัดมีการพัฒนาในด้านการท่องเที่ยวรูปแบบนี้เยอะๆเนี่ย เราจะมีพลังงานเพียงพอไหมครับพี่ปัน
เยอะขนาดไหนล่ะ ถ้าเกิดว่าเยอะมากก็คงจะไม่ไหวเหมือนกับตอนที่เราไปคุยกับพลังงานจังหวัดนะ เพราะฉะนั้นเราจึงต้องเตรียมตัวและวางแผนล่วงหน้าก่อนที่จะเกิดเหตุการณ์นี้
อ๋อครับพี่ผมก็แค่สงสัยอะ
เป็นไงเป็นไงมโนราเรืองแสง
สุดยอดมากๆเลยครับพี่ปันน่าทึ่งมากๆเลยนะครับ
อืม
ไม่น่าเชื่อว่าการแสดงมโนราของคนพื้นถิ่นเนี่ยพอนำมาประยุกต์กับการแสดงแนวใหม่เนี่ยจะทำให้น่าสนใจได้ขนาดนี้และที่สำคัญนะครับเป็นที่ถูกอกถูกใจกับนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและก็ชาวต่างชาติอีกด้วย
อืม ใช่ค่ะบ้านเราเนี่ยมีคนเก่งๆเยอะนะตั้นแล้วก็มีการพัฒนาวัฒนธรรมของเราเนี่ยให้ก้าวหน้าแล้วก็โด่งดังไปทั่วโลกเลยและที่สำคัญนะเป็นแหล่งรายได้ของคนในจังหวัดแล้วก็คนในประเทศด้วยจากสิ่งที่เรามีนี่แหละ
ใช่ครับและผมเชื่อนะครับว่าวัฒนธรรมไทยของเราเนี่ยจะไม่มีวันเลือนหายอย่างแน่นอน
จ้ะ
แล้วก็จะมีการพัฒนาการแสดงสวยๆงามๆแบบนี้เพิ่มขึ้นอีกมากมายแน่นอนครับพี่ปัน
ใช่แล้ววัฒนธรรมของเราจะต้องโด่งดังไปทั่วโลกเลย
และสิ่งที่สำคัญที่เราไม่ควรมองข้ามนะครับนั่นก็คือเรื่องของพลังงานที่มาพร้อมกับการพัฒนานี่แหละครับพี่ปัน
อืม
ซึ่งเราจะต้องเตรียมพร้อมในหลายๆด้านเลยครับ
ใช่แล้วล่ะตั้นถ้าหากว่าจังหวัดกระบี่มีการส่งเสริมการท่องเที่ยวภาคกลางคืนมากขึ้นเนี่ยก็จะต้องมีการต้อนรับนักท่องเที่ยวแล้วก็ใช้พลังงานไฟฟ้าที่เยอะขึ้นด้วยค่ะคุณผู้ชมคะเพราะฉะนั้นเรื่องนี้เนี่ยจะต้องมีการวางแผนกันดีๆเลยล่ะ
ใช่แล้วครับพี่ปันแบบนี้นี่เองนะครับ
อืม
เอาละครับคุณผู้ชมในครั้งหน้าผมจะพาคุณผู้ชมไปดูในเรื่องของการเกษตรกันบ้างที่จังหวัดกระบี่เนี่ยเขามีการพัฒนาไปถึงไหนกันแล้ว
ครับ
แล้วก็มีอะไรน่าสนใจอีกบ้างเดี๋ยวเราติดตามได้ในรักกระบี่สัปดาห์หน้าครับสำหรับวันนี้ผมและพี่ปันต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ